สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ทนายตั้มไม่ปล่อยหลังอิลสลิกเทร้านเหล้าแถมพาดพิงวงอื่นงานนี้โดนฟ้องยาวๆจากกรณีเดือดที่ผ่านมาของแรปเปอร์สายกวีอิลสลิกหรือทิฆัมพร เวชไทยสงค์ที่มีประเด็นยกเลิกเล่นคอนเสิร์ตที่ร้านเหล้าดังย่านนทบุรีกระทันหันและร้านเหล้านั้นต้องทำการคืนบัตรคืนเงินเปิดโต๊ะให้กับลูกค้าหลังจากนั้นอิลสลิกก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงสาเหตุของการยกเลิกงานคืออะไรแต่ถ้อยคำที่ใช้ชี้แจงนั้นบางประโยคอาจจะมีถ้อยคำที่ค่อนข้างจะรุนแรงอาทิดูหมิ่นเหยียดหยามศิลปินและทีมงานหรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพตามมาตรฐานขั้นต่ำของการแสดงของศิลปินเป็นต้น โดยภายหลังทางร้านก็ได้ออกมายอมรับว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามที่อิลสลิกได้โพสต์แต่เรื่องยังไม่จบง่ายๆเมื่อมีแฟนคลับลงคลิปที่อิลสลิกและทีมนั้นไปเล่นโดยในช่วงหนึ่งของคอนเสิร์ตได้พูดพาดพิงถึงวงร็อกชื่อดังโดยกล่าวว่าผมนั้นไม่จำเป็นต้องง้อค่ายแต่งเพลงเป็นร้อยๆเพลงและสามารถเล่นคอนเสิร์ตได้พร้อมกับบอกว่าถ้าคุณคิดว่าซุปตายอดนักวิ่งนั้นยอดเยี่ยมกว่าผมก็เรียกขึ้นมาประจันกับผมตรงนี้บนเวทีแห่งนี้เลยจนทำให้เรื่องราวนั้นดราม่าไปอีกล่าสุดวันที่ 11 ตุลาคม 2565 ทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดนั้นได้นำทีมเจ้าของร้านตั้งโต๊ะแถลงเกี่ยวกับการดำเนินคดีที่เกิดขึ้นโดยโพสต์ข้อความสุดเจ็บจี๊ดฝากถึงอิลสลิกด้วยข้อความว่าผมอยากบอกว่าร้าน Subscribe ที่เป็นร้านเหล้าชื่อดังถูกนักกวีเอ้ยนักร้องดังวงหนึ่งดิสเครดิตจนสุดท้ายกลายเป็นมหากาพย์เหยียดวงบอดี้สแลมจนเป็นประเด็นร้อนไปหลายวันก่อนเขาได้รับความเสียหายมากเลยนะครับเมื่ออาชีพที่แท้จริงดีลงานไม่จบมีปัญหาเทคนิคก็ต้องเจรจากันหลังบ้านไม่ใช่เอาไปขึ้นเวทีร้านอื่นไปกัดไปแซะเขามันเข้าหมิ่นประมาทและพรบคอมเต็มๆถามใจตัวเองก่อนว่าจะเยอะอะไรขนาดนั้นวงดังกว่าคุณยิ่งใหญ่กว่าคุณเขาก็เล่นกันได้ไม่เคยมีปัญหาก่อนจะไปแต่งกลอนเช็คดวงก่อนไหมรู้สึกดวงตกรัวๆไม่กี่วันก่อนคนสนิทที่ไปเจรจาดีลสาวมาให้ก็โดนตัดสินจำคุกไม่รอลงอาญาคดีธุระจัดหาสาววัยรุ่นวันนี้พวกคุณก็โดนอีกรับรองคดีนี้อยู่ในมือผมแล้วยาวแน่นอนท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ